การจัดทำหนังสือเล่มเล็กจากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โรงเรียนบ้านลำนารวย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม วัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนำความรู้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ไปจัดทำหนังสือเล่มเล็กต้านทุจริตศึกษา โดยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รวมถึงปลูกจิตสำนึกให้กับนักเรียนเกี่ยวกับคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต คือ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ ไปใช้ในการดำเนินชีวิต วัสดุอุปกรณ์ กระดาษร้อยปอนด์ขนาด เอ สี่ และ เอ สาม สติกเกอร์ใสขนาดใหญ่ แผ่นรองตัด กรรไกร คัตเตอร์ ไม้บรรทัด ดินสอ ยางลบ ปากกาตัดเส้น ปากกาลบคำผิด เทปเยื่อกาวสองหน้า กระดาษแข็งเทาขาวขนาดใหญ่ สีไม้ ขั้นตอนการจัดทำ หนึ่ง ประชุม วางแผน สอง เขียนสตอรี่บอร์ด สาม พับกระดาษ สี่ ตีเส้นกรอบ ห้า เขียนเนื้อเรื่องใส่กระดาษที่พับไว้ หก วาดภาพเนื้อเรื่อง เจ็ด ตัดเส้น แปด ระบายสี เก้า เคลือบชิ้นงานด้วยสติกเกอร์ใส สิบ ติดเยื่อกาวสองหน้า สิบเอ็ด นำชิ้นงานมาเข้าเล่มติดกัน สิบสอง เก็บรายละเอียดชิ้นงาน สิบสาม ประกอบเล่มเข้าด้วยกัน สิบสี่ ตรวจสอบความเรียบร้อย สิบห้า นำไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในการจัดทำหนังสือเล่มเล็กนี้ นักเรียนได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ส่งผลให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และมีคุณลักษณะห้าประการของโรงเรียนสุจริต